สวัสดีค่ะอ่าเราเจอกันแล้วนะคะ วันนี้อุ้มจะมาอ่าพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง อยากมีแฟนฝรั่งแต่กลัวสแกมเมอร์นะคะอ่าสาวๆหลายคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการสายฝอสายฝรั่งนะคะอ่าอุ้มก็จะแนะนำว่าให้คุณอ่าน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 ความรู้ไปก่อนเพื่อที่คุณจะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความพร้อมในการค้นหาฝรั่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณอ่านเยอะๆ บางคนเกิดเกิดอาการกลัวขึ้นมา ไม่ต้องกลัวอ่านะคะสแกมเมอร์ที่เราเขียนที่เราแนะนำกันเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เพจที่ YouTube ของอุ้มเอง หรือที่กลุ่มที่อุ้มเป็นแอดมินนะคะ หรือตามกลุ่มต่างๆเนี่ยเขามีไว้เพื่อเตือนคุณว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้สถานการณ์แบบนี้ให้คุณคิดก่อนว่าเป็นสแกมเมอร์และถ้าคุณเจอแบบนี้นะคะ ก็ให้คุณตั้งรับไว้ให้ดีๆ เป็นการเตรียมพร้อมอะค่ะว่าง่ายๆ เพราะฉะนั้นอ่าสแกมเมอร์นะคะเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ ถ้าเรามีสตินะคะ เพราะหลักการของการที่สแกมเมอร์เนี่ย มันก็มีไม่ไม่กี่รูปแบบนะคะ ในเรื่องของการ contact แต่จริงๆแล้วอุ้มก็ไม่ได้อยากให้สาวใหม่เนี่ยมโนกับคำอ่อนหวาน อ่าเขาเรียกอะไรอ่อนหวานอ่อนโยน คุยดิบคุยดีอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะขอให้สาวๆทุกคนเนี่ยทุกคนเลยนะ ที่ฟังอุ้มอยู่ตอนเนี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวใหม่ ใหม่มากใหม่น้อยก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้คนเนี่ยเปิดกล้อง ก่อนที่จะเอามาเช็คกันเนี่ย ขอให้เปิดกล้องก่อนนะคะ เพราะหนึ่งคุณอ่าคิดคิดถึงหลักความเป็นจริงเนาะว่าคนเราเดทที่จะคบกัน อ่าเป็นแฟนกัน หรือว่าในอนาคตอาจจะสานความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องอยากเจอหน้ากันไหมอยากเห็นหน้ากันไหมคุณลองนึกย้อนถึงตอนที่คุณมีแฟน จะเป็นคนประเทศไหนก็แล้วแต่เนาะคุณอยากเจอเขาไหมคุณอยากเห็นเขาไหมจิตใจคุณพูดว่าอะไรอยู่ตอนนั้นนะคะ มันไม่ต่างกันหรอกค่ะตอนนั้นกับตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคบหากันเราก็ต้องเปิดกล้องกัน ไม่ใช่ว่าคุยกันมา หกเจ็ด เดือนแล้ว เพิ่งจะเปิดกล้องแค่ครั้งสองครั้งพอเขาบอกว่าเขาอยู่ในสนามรบ เขาติดภารกิจนู่นนี่นั่น อุ้มแนะนำนะคะ ปล่อยให้เขารบไปค่ะ รบให้ตายไปตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องไปคุยต่อแล้ว ถ้าอยู่ในสนามรบ อย่าไป อ่าบิอ่ะเขาเรียกอย่าไปวุ่นวายกับรั้วของชาติชาติไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ไม่ต้องคุยให้เขารบไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะ ถ้าคุณอ่านแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เจอเราก็ไม่ต้องคุย หรือไม่ก็บล็อกไปแค่นั้น ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำไม่ต้องไปด่า ไม่ต้องไปค้นหาว่าเขาจะเป็นสแกมเมอร์ตัวจริงหรือตัวปลอมอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะและอีกอันหนึ่ง ที่สาวๆหลายคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร หัวใจหัวใจ หัวใจหวั่นไหว เพราะอะไร ส่งเงินมาค่ะ ส่งมาเป็น อะไรอ่ะ เยอะแยะมากมายอ่ะ แต่ส่งมาในกล่อง นะ iPad iPhone ไอ้นู่น ไอ้นี่ เยอะแยะมากมาย accessory นะคะ อยู่ในกล่องคุณขา เราจะเป็นสายฝรั่งแต่เราไม่ใช่สายมโนนะคะ ยึดหลักความเป็นจริงอีกเช่นกันนะคะ ว่าสมัยนี้ นะคะ ยุคไหนแล้ว ห้าจี แล้วนะคะ ไม่มีใครส่งเงินมาทางกล่อง ส่งพัสดุ มันหมดยุคแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ คุณคิดได้เลยว่าหนึ่งมันไม่ใช่ความเป็นจริง นะคะ ส่งพัสดุมาอ่า มีใบเรียบร้อยส่งมา สุดท้ายแล้วมีคนโทรมา ฮัลโหล ฮัลโหล จ่ายเงินค่านู่นนี่นั่น นะคะ เพราะฉะนั้นความโลภตรงนี้ทำให้ทุกคนเกิดความโลภได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่า และความโลภเนี่ยก็จะทำให้เป็นบ่อเกิดของการสูญเสียเสียอะไร เสียเงินสิคะ อยากได้ของในกล่องอ่ะ อืม ถึงอ่านแล้วก็จริงแต่ก็อยากได้ ไม่เชื่อ อ่ะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ คุณมีเงินคุณจ่ายได้ อุ้มไม่ได้ว่า แต่ถ้าคนที่ไม่มีเงินล่ะ คุณจะไปหยิบยืมเขาหรอ มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้ความโลภบัง อ่ะ ความโลภบังตาของคุณนะคะ อย่าให้ความโลภมาครอบงำของคุณ อยากได้ของของเขานะคะ ให้ยึดหลักความเป็นจริงไว้ว่าไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอกส่งเงินมาทางกล่องมาทางทะเลนะคะ ทางทะเลเนี่ยอย่างน้อยเอาใกล้ๆที่สุดก็ประมาณสามเดือน นะ ออสเตรเลียก็ประมาณเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าส่งวันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งถึงมันก็ไม่ใช่ละ ถูกปะ นะคะ เพราะฉะนั้น การที่จะเข้าเว็บเดทคุณไม่ต้องกลัวสแกมเมอร์ ขอให้คุณมีสติเท่านั้น และให้คุณคิดไตร่ตรองกลั่นกรองให้ดีว่ามันใช่ไหม ใช่ในที่นี้คือใช่ในชีวิตประจำวันของคนคน ปกติหรือเปล่า คนเขาทำกันแบบนี้ไหม แค่นั้นเองค่ะ คุณก็จะได้คำตอบของว่าเขาคือสแกมเมอร์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นสแกมเมอร์มันเป็นบททดสอบบทหนึ่งนะคะ บททดสอบทางด้านจิตใจของเราว่าเราเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหน อ่า เป็นบททดสอบในเรื่องของสมองสติปัญญาของเราว่าเรารู้จักกลั่นกรองไตร่ตรองมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นสแกมเมอร์มันไม่ได้น่ากลัวจริงๆนะคะ เชื่ออุ้มค่ะ รีบเข้าเว็บเดทนะคะ ไปหาฝรั่งในนั้น และกลั่นกรองให้ดี ฝรั่งดีๆมีจริงค่ะ เชื่ออุ้มค่ะ อุ้มเจอมาแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอ้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ